สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการเสน่ห์เมืองไทยจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ท่านผู้ชมเห็นทางด้านหลังไอซ์เนี่ยก็พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นที่ไหน นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ ก็คือพระเจดีย์3องค์ของวัดพระศรีสรรเพชญค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
วัดพระศรีสรรเพชญตั้งอยู่ในเขตพระราชวังโบราณ เป็นวัดพุทธาวาสที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา เพื่อประกอบพิธีสำคัญต่างๆของบ้านเมือง เปรียบได้กับวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันเหลือเพียงซากอิฐปูนและเจดีย์3องค์ที่ตั้งตระหง่านเป็นจุดเด่น แต่ยังคงเป็นจุดที่ดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมอยู่เสมอ และเมื่อได้ลองจินตนาการดูก็จะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่และความงดงามของกรุงศรีอยุธยาในสมัยเป็นราชธานี
วันนี้ไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเที่ยวชมวัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ จากนั้นเราจะไปเยี่ยมชมชุมชนที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติชาวมอญ ปิดท้ายด้วยการไปย้อนวันวานกับความโบราณของตลาดโก้งโค้ง ทั้ง3สถานที่นี้จะมีความน่าสนใจอย่างไร ห้ามพลาดนะคะ
วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมมีชื่อว่าวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าพระยาไทยตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสักภายในวัดประกอบด้วย เจดีย์ทรงรังกาเป็นพระประธานสูง 60 เมตร พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงหลั่งน้ำสิโนทกประกาศอิสรภาพ พระพุทธไสยาสน์และศาลเจ้าพ่อสิทธิชัยที่เชื่อกันว่าเป็นพระราชโอรสองค์หนึ่งของรัชกาลที่ 5 ที่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์
และบริเวณนี้คือพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล องค์พระประธาน ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของวัดนี้ค่ะ เราเข้าไปไหว้พระด้านในกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจดีย์ชัยมงคลค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะมังกยชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดี จึงโปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้นเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในการทำยุทธหัตถีค่ะ ส่วนด้านบนเจดีย์จะมีอะไรน่าสนใจนั้น เดี๋ยวไอซ์พาคุณผู้ชมขึ้นไปด้านบนเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เจดีย์ชัยมงคลมีฐานด้านล่าง พระมหาเจดีย์เป็นสี่เหลี่ยมสูงใหญ่ และที่มุมด้านบนของฐานมีเจดีย์ตั้งอยู่ทั้งสี่ทิศ ด้านหน้าพระมหาเจดีย์มีบันไดทางขึ้นไปยังห้องภายในเจดีย์ซึ่งเป็นฐานแปดเหลี่ยม ส่วนเหนือขึ้นไปคือองค์ระฆัง และด้านซ้ายของบันไดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนเจดีย์ชัยมงคลแล้วค่ะคุณผู้ชม ขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใช้แรงมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าขึ้นมาเราต้องบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลยเพราะว่าเราจะได้เห็นทัศนียภาพของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากทางด้านบนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราเดินชมวิวกันมาสักพักแล้วเนี่ยเดี๋ยวไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปสักการะพระพุทธไสยาสน์กันด้านล่างค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือวิหารพระพุทธไสยาสน์ค่ะ หรือเรียกว่าพระนอนขนาดใหญ่นั่นเองค่ะไอได้ยินมาว่าใครที่ได้มาสักการะพระนอนนะคะ ชีวิตก็จะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นค่ะ ได้ยินอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระปิดทองด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์นี้เป็นลักษณะวิหาร สันนิษฐานว่ามีประตูทางเข้าสองช่องทางด้านทิศเหนือ แต่ในปัจจุบันได้สูญสิ้นหมดแล้ว เสาของอาคารเป็นลักษณะกลม ปรากฏร่องรอยบัวหัวเสาที่ประดับอยู่บนยอด และองค์พระประธานของวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอันเป็นด้านหน้าของวัด
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วไอรู้เลยล่ะค่ะว่าทำไมนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ถึงได้หลั่งไหลมาเที่ยววัดนี้กัน เพราะเอกลักษณ์ทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมไทยที่สวยงามโดดเด่นอย่างนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชุมชนชาวมอญว่าเขาจะมีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างไรบ้าง คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะไอก็อยู่กับผู้แทนชุมชนที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหมู่บ้านเสากระโดงกับเราแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องสวัสดีคุณลุงทั้งสองท่านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับผมชื่อ สว่างนามสกุลจัดหงษานะฮะคือเป็นคน
ค่ะ
เกิดและ ในหมู่บ้านนี้มาแต่กำเนิดนะฮะปู่ย่าตายายก็อยู่ที่นี่
ผมชื่อสมพรครับ นามสกุลไกรนาถสม เป็นคนถือกำเนิดที่นี่นะฮะเป็นคนเกิดที่นี่เป็นคนมอญโดยกำเนิดพ่อมอญแม่มอญแล้วก็ยังพูดภาษามอญได้อยู่
ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากทราบว่าชาวมอญเนี่ยค่ะอพยพเข้ามาอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้อย่างไรอะคะ
คือคนมอญเราอะนะฮะตามที่บันทึกในประวัติศาสตร์ตามเอกสารนะครับคือมีมาตั้งแต่สมัย กลางๆกรุงศรีอยุธยาแล้วนะฮะแล้วก็มีมาหลายครั้ง แต่เท่าที่บันทึกไว้น้อยมากก็มีตั้งแต่สมัยพระนเรศวรพระนารายณ์หมายถึงสมัยอยุธยานะฮะ คือทุกครั้งที่มีข้าศึกหรือว่ามีการรบกันระหว่างพม่ากับมอญหรือพม่ากับไทยอะไรเนี่ยพวกที่อยู่ชายแดนก็จะอพยพเข้ามา
อืม
เดิมทีเดียวนะฮะหมู่บ้านเนี้ยเขาเรียกกันว่า กวานปราสาทหรือบ้านปราสาท
อืม
บ้านเสากระโดงนั่นน่ะเกิดขึ้นทีหลัง
อ๋อ
เหตุที่ชื่อเสากระโดงเพราะว่าที่เนี่ยตอนน้ำลงและเสากระโดงมันโผล่ขึ้นมา
อ๋อ
ฮะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณลุงบอกว่าเสากระโดงที่อยู่ที่วัดนี่ใช่วัดทองบ่อที่อยู่หน้าวัดอ๋อ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ ไอ้เสากระโดงเนี่ยมันเป็นเสากระโดงเรือสำเภาเพราะที่เนี่ยมันมีมาเป็นที่
อืม
จอดเรือสำเภาหรือเรือสินค้าการค้าระหว่างกรุงศรีอยุธยากับต่างชาติ
แล้วอย่างที่มีวัดอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะหนูอยากทราบว่าวัดกับชุมชนเองเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างคะ
คือหนูมันอย่างนี้นะ คนอพยพมากลุ่มหนึ่ง ก่อร่างสร้างตัวขยายกลุ่มขึ้นมาแน่นอนคนมอญเนี่ย นับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่โบราณกาล
อืม
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการสร้างสิ่งที่เคารพสิ่งที่บูชาสิ่งที่ไปบำเพ็ญกุศลก็คือสร้างวัด
อืม
นี่มันเป็นมูลเหตุในการสร้างวัดนี่คือข้อสันนิษฐานนะเพราะว่าคนมอญเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างคือไม่ได้จารึกอะไรไว้
อื
แต่ว่าวัดเนี่ยเท่าที่ลุงเกิดมาเนี่ยพระให้ศีลภาษามอญสวดภาษามอญและลุงก็เคยทัน สวดยติจตุถกรรมในการทำพิธีอุปสมบทเป็นภาษามอญ
ค่ะคุณลุงสว่างคะในปัจจุบันนะคะเวลาที่มีประเพณีหรือว่าอะไรที่ต้องไปทำที่วัดนะคะชาวมอญเนี่ยยังมีการแต่งกายในแบบดั้งเดิมไปวัดกันอยู่ไหมคะ
ในอดีตเขาแต่งเป็นรูปลักษณะมอญหมดนะฮะเป็นเกล้าผมมวยใส่ชุดขาวอะไรเงี้ยใส่เสื้อผ้าขาวสบายเขียงขาวอะไรเงี้ยพวกนี้เขาเป็นแต่ปัจจุบันนะปัจจุบันนี้มันก็จะปนกันแล้วจะมีบ้างก็เฉพาะเวลาเทศกาลนะเทศกาลเช่นเข้าพรรษาออกพรรษาเทศกาลสงกรานต์แล้วก็
ค่ะ
ประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง
สุดท้ายนะคะอยากให้คุณลุงฝากอะไรถึงคนรุ่นหลังนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของชาวมอญเป็นภาษามอญนะคะ
ได้ครับได้ครับ เยอะกะลาเปามณีหลัง อุดยโมน ดังกระเรมมงความเรียบศาสตร์ ปรางโลมัวใส่หตะอันนอชักอันนอ มณีหลังอุแตง อุดยกจกนายสว่างเนาะ อัฐธิบายกะกำลังตกมณีเรเซ ง่ายใช่
ครับผม คือที่คุณลุงสมพรพูดไปนะก็คือถ้าแปลเป็นความหมายใจความก็คือว่าไอ้บอลที่อยู่ที่นี่นะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ ตอนนี้ประเพณีทั้งหลายที่มันมีมาแล้วก็ยังเหลืออยู่ก็ขอฝากเยาวชนหรืออนุชนรุ่นหลังให้รักษาและดูแลและสืบกันต่อไปเพื่อความให้คนต่อๆไปจะได้รู้จัก ประเพณีและความเป็นมาของมอญณที่นี่ครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชาวมอญที่ยังคงเหลือความเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นให้คนรุ่นหลังได้มาสัมผัสณพื้นที่แห่งนี้ค่ะวันนี้นะคะไอต้องขอขอบคุณคุณลุงทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะที่ได้สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
วันนี้นะคะเราก็พูดถึงวัดแล้วก็ชุมชนไปแล้วอีกหนึ่งสถานที่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตลาดนั่นเองค่ะและตลาดแห่งนี้นะคะก็เต็มไปด้วยความแปลกใหม่แล้วก็กลิ่นอายของความโบราณค่ะนั่นก็คือตลาดโก้งโค้งค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับตลาดโก้งโค้งนะคะแค่เดินมาหน้าตลาดเนี่ยไอก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความโบราณซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญของตลาดแห่งนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะดูได้จากการแต่งกายของพ่อค้าแม่ค้านะคะที่เป็นชุดไทยแบบชาวบ้านค่ะก็รู้ได้เลยนะคะว่าตลาดแห่งนี้ยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบอยุธยาเอาไว้ค่ะได้ยินแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าบรรยากาศด้านในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะมีวิถีชีวิตการค้าขายแบบโบราณอย่างไรบ้างไปกันเลยค่ะ ตลาดโก้งโค้งตั้งอยู่ที่บ้านแสงโสม หมู่ 5 ถนนบางปะอิน ติดวัดบ้านเลน ตำบลขนอนหลวง หรืออยู่ห่างจากตัวชุมชนเสากระโดงประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นตลาดโบราณย้อนยุคที่น่าสนใจมาก เพราะที่นี่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้านานาชนิด ทั้งเป็นสินค้าชุมชนและสินค้าที่มาจากต่างเมือง โดยที่คนขายสินค้าจะนั่งขายสินค้าอยู่บนพื้นดิน ดังนั้นคนที่มาซื้อสินค้าจะต้องโก้งโค้งเพื่อเลือกดูสินค้าที่ตนสนใจ ซึ่งการโก้งโค้งของคนไทยนั้นเป็นกิริยาที่สุภาพ นุ่มนวล แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน จึงสื่อให้เห็นถึงอัธยาศัยไมตรี เป็นมิตรระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
คุณป้าขาขนมถ้วยขายยังไงคะ
ถ้าทานที่นี่จะชิมทานก็2ถ้วย5 บาท ก็ 4ถ้วย10
อืม
บาท ถ้าใส่กล่องก็8ถ้วย20
อ๋องั้นหนูขอทานที่นี่ก่อนเลยแล้วกันนะคะเอาถ้วยนี้ละกันใช้อันนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
อืม น่าทานไหมคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ นั้นหนูเอากลับบ้าน40 บาทค่ะคุณป้าอืม นี่นะคะขนมถ้วยร้านนี้เนี่ยมีความพิเศษมากเลยค่ะตรงที่เราสามารถนั่งทานที่นี่ก็ได้เลยโดยใช้ไม้พายแบบนี้ค่ะทำมาจากไม้ไผ่นะคะคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นใช่ไหมล่ะคะเพราะว่ามันเริ่มที่จะห่างหายไปแล้วค่ะในปัจจุบันนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหันมาใช้ช้อนพลาสติกแบบนี้ซึ่งก็อาจจะทำให้โลกร้อนได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะระหว่างที่เรารอคุณป้าแคะขนมถ้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆตลาดกันก่อนดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างคุณป้าค่ะเดี๋ยวหนูกลับมาเอานะคะ
จ้า
เอาผัดไทยค่ะ
ผัดไทยเนาะใส่กุ้งสดนะลูกนะ
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยหรือเปล่าคะ
สูตรโบราณลูก
อ๋อ
น้ำซอสเราจะได้เป็นมะขามมีเกลือมีมะขามมีน้ำตาลสูตรโบราณเลยลูก
อ๋อ โอ้ หอมกรุ่นมากเลยค่ะนี่แค่ไข่นะคะ
จ้า
เอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้เที่ยวกันจนเหนื่อยแล้วนะคะตอนนี้ไอต้องขอตัวมารับประทานอาหารก่อนแล้วล่ะค่ะและอาหารหน้าตาน่ารับประทานทั้งหมดนี้นะคะก็ได้มาจากตลาดโก้งโค้งนั่นเองค่ะและในช่วงต่อไปนะคะไอจะพาคุณผู้ชมไปชมกับไฮไลท์ที่เป็นประเพณีเก่าแก่ของตลาดโก้งโค้งค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องขออนุญาตรับประทานอาหารก่อนนะคะ
และอีกทั้งยังมีประเพณีการรำกลองยาวในเวลา 10 โมงเช้า ซึ่งทางพ่อค้าแม่ค้าที่นี่จะร่วมกันรำถวายศาลเจ้าที่ และศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ประดิษฐานอยู่ภายในตลาดแห่งนี้ การรำกลองยาวจึงเป็นความเชื่อของชุมชน เพื่อขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขามาขออาศัยแผ่นดินนี้ทำมาหากิน
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสถานที่ที่น่าสนใจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่ยังคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมวิถีชีวิตและประเพณีที่งดงาม ควรคู่อย่างยิ่งแก่การอนุรักษ์สืบทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราค่ะสำหรับวันนี้รายการเสน่ห์เมืองไทยก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับไอซ์ได้ใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ